สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ 10 เมษายน ปี 66 นะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับจีนเช้าตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 8 กับ 1 นะคะ 01 02 03 08 80 82 83 84 จับคู่ก็ 0330 8118 3883 013 033 308 482 เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปจีนบ่าย 6 กับ 9 7 กับ 0 70 76 77 79 70 71 72 นะ 73 76 77 79 90 92 93 96 97 676 790 670 290 จับคู่ก็ 69 กับ 70 67 กับ 90 79 กับ 60 เนาะ เลขคู่เลขคี่เด้อ ทางนี้ 3 กับ 1 7 กับ 9 เนาะ 379 317 319 นะ 680 0 กับ 8 6 กับ 0 เนาะ 680 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้าเช้าลุ้นบ่ายเด้อลุ้น VIP นะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆนะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ จีนบ่ายนิเกอิแล้วก็ห้างสิง เช้านี้รู้สึกว่าจะมาแนวทางเดียวกันนะนี่ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ